ใครกำลังหาสูตรปุ๋ยยางพาราที่ใช้ได้จริงอยู่บ้าง คลิปนี้สรุปให้เลยจากประสบการณ์ตรงในไทยครับ คำถามก็คือ ต้องใส่ปุ๋ยยังไงให้ยางโตเร็ว แถมได้น้ำยางเยอะๆ มาดูกันเลย สั้นๆเลยนะ จะมีสูตรตามอายุยาง แบบสำเร็จ กับแบบผสมเอง ตัวเสริม แล้วก็ข้อควรระวังครับ มาเริ่มที่ปุ๋ยสำเร็จรูปกันก่อนเลย แบบนี้ใช้ง่ายสุดแล้วครับ เรียงตามอายุต้นยางไปเลย ยางเล็กๆ ต้องเน้นเร่งรากกับลำต้นก่อนเลยครับ ใส่สูตรนี้ปีละ 2-3 ครั้งช่วงหน้าฝนนะ ช่วงก่อนจะเปิดกรีดก็ต้องเร่งลำต้นให้อวบใหญ่ครับ เตรียมไว้ให้น้ำยางดีๆ ในอนาคต พอเปิดกรีดแล้วทีนี้สูตรจะเน้นไปที่น้ำยางกับความแข็งแรงของเปลือกใส่ต้นฝนกับปลายฝนครับ ก็เลือกได้ 2 ทางครับ จะเอาสะดวกซื้อปุ๋ยสำเร็จ หรือจะประหยัดงบผสมเอง มาดูวิธีผสมกัน มาถึงสายโปรกันบ้าง คือการผสมปุ๋ยเอง ซึ่งประหยัดกว่าเยอะเลย นี่คือแม่ปุ๋ยหลักๆ ที่ใช้กันครับ แม่ปุ๋ยก็จะมียูเรียให้ไนโตรเจน แดปให้ฟอสฟอรัส แล้วก็โพแทสเซียมคลอไรด์ให้โพแทสเซียมนั่นเอง สำหรับยางเล็กนะครับ ผสมตามนี้เลย แล้วก็ใส่ต้นละ 200ถึง300 กรัม ปีละ 2-3 ครั้งครับ ยางก่อนกรีด สูตรนี้จะเร่งลำต้นให้โตไวเลยครับ ใช้ปีละประมาณครึ่งโลถึงโลหนึ่งต่อต้นนะ พอเป็นยางเปิดกรีดแล้ว เราจะเพิ่มโดโลไมต์เข้าไปด้วย เพื่อเสริมแมกนีเซียมครับ ใช้อยู่ที่ 1-1.5 โลต่อต้น นอกจากแม่ปุ๋ยแล้ว ตัวเสริมพวกนี้ก็สำคัญมากนะ ช่วยแก้ปัญหาเรื่องดินได้ดีเลย ถ้าเจอสภาพดินที่เสื่อมโทรมมากๆ ลองเสริมโบรอนกับแมกนีเซียมซัลเฟตเข้าไป จะช่วยฟื้นฟูได้ดีขึ้นครับ เคล็ดลับข้อแรกเลยนะ คือเรื่องเวลาครับ ต้องใส่ปุ๋ยตอนที่ดินยังชื้นๆอยู่ หลังฝนตกนี่แหละดีสุด ข้อ 2 คือตำแหน่งที่ใส่ปุ๋ยครับจำไว้เลยว่าอย่าใส่ชิดโคนต้น ให้โรยรอบๆทรงพุ่มเอา สุดท้าย ถ้าสวนเป็นดินทรายนะครับ แนะนำให้แบ่งใส่ปุ๋ยทีละน้อยๆ แต่ใส่บ่อยขึ้น มีข้อควรระวังนิดหน่อยครับ ถ้าผสมเองต้องคลุกให้ทั่วๆนะ ไม่งั้นยูเรียจะจับเป็นก้อน แล้วก็อย่าไปใส่ตอนดินแห้งสนิทนะครับ เพราะปุ๋ยจะไปทำลายราก แถมต้นไม้ก็ดูดไปใช้ไม่ได้ ช่วงไหนที่ฝนตกหนักๆ อาจจะต้องลดปุ๋ยยูเรียลงหน่อยนึงครับ ป้องกันมันละลายหนีไปกับน้ำ แต่ที่สำคัญสุดๆ เลยนะ คือการวิเคราะห์ดินครับ จะช่วยให้เราใส่ปุ๋ยได้ตรงจุดไม่สิ้นเปลือง เพราะการปรับสูตรให้เป๊ะกับดินและอายุต้นยางนี่แหละ คือหัวใจของความสำเร็จเลยค่ะ